Counting on my senses.
เจอเพชรอย่างนี้ต้องเอาสักหน่อย ตุ๊ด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  มาเถอะกับดักเหรอ ตุ๊ดตุ๊ด โอ้ รัศมีความกว้างก็ค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ เราจะมาสอนสร้างกันนะครับผม ขั้นแรกเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์ ขุดลึกลงไป แล้วก็ขุดรอบๆ วาง TNT ให้ตัน ทุบบล็อกดินหนึ่งบล็อก ทุบบล็อกดินหนึ่งบล็อก แล้ววาง บล็อกลงไปบล็อกสิ่งนี้ลงไป และขึ้นไปวางบล็อกเพชรข้างบน นำ TNT วาง อีก ให้มันเต็ม แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม แล้วทดลองดูกัน ถ้าให้ดีต้องวางสิ่งของไว้ให้ด้วย ปรับแต่ง แล้วทดลองกันเลย มาเริ่มกันเลย ไม่ถึงขั้นชีวิต หรือว่าจะทำให้ถึงขั้นชีวิตก็ได้ แค่ต้องยัดระเบิดมากกว่านี้ ว้าว ได้บล็อกพื้นกลับบ้านตั้ง2บล็อกแน่ <laughs> ฮ่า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 